ใครเอาทิชชู่ไปให้ ‘หมูเด้ง งับ
เขาตามหากันอยู่
นี่ไง
นี่ไง
ตามหากันให้ควักคุณผู้ชมสุดท้ายเจอตัวแล้ว
เฮ้ยมันต้องดูหน้ากันหน่อยแล้ว
เอาให้หนักเอาให้หนักมาภาพจากกล้องวงจรปิดเอาให้หนักฮะ
อืม
นี่ฮะเห็นไหม ทิชชู่ ‘หมูเด้งงับเห็นไหมแง้มแง้มแง้มเห็นไหม เห็นไหมเป็นไวรัลนะ
อุ๊ย
อ่า นี่ฮะ เจอแล้วครับ นี่ฮะผู้ที่กระทำความผิดเห็นไหม เห็นเลยไหม ทิชชู่ค่อยๆลอยลงไปที่พื้นเจตนาหรือไม่ เรื่องนี้เรื่องนี้ฮะจะต้องหาหลักฐานมายืนยันกันนะคุณชมพู่คุณคิดไงกับข่าวนี้
เราคิดแน่ๆว่าเป็นนักท่องเที่ยวอ่ะ
อ้าวเหรอ
คือนักท่องเที่ยวร้อนอ่ะเออเออเขาสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมันก็มีอากาศร้อนเนาะน่าจะซับกระดาษแล้วแบบเผลอทำหล่น
เหรอเหรอเหรอ เหรอ เออ
แล้วเป็นน้องลิงอ่ะ
หักมุมไปเลยนะ
คือโกรธอะไรกันแกล้งอะไรกันหรือว่าช่วงนี้หมั่นไส้เธอดังนักเหรอไม่มีใครไปโกงฉันเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่หรอกอ่ะ
ไม่ตั้งใจหรอก
หลังจากที่เกิดเหตุนะฮะมีภาพออกมาว่าทำไม ‘หมูเด้ง ไปเลียทิชชู่วันนี้ไปงับไปแง้มเนี่ยใครนะทิ้งทิชชู่ลงไปตั้งใจแกล้งน้องหรือเปล่าปรากฏว่า Facebook ขาหมู and the Gang ฮะเขาก็ออกมาโพสต์บอกว่าไอ้เรื่องกระดาษทิชชู่เนี่ยนะมีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดแล้วสุดท้ายก็ภาพอย่างที่เห็นลิงเอาไปเล่นแล้วหลุดมือ
และจุดเริ่มต้นลิงไปเอากระดาษทิชชู่มาจากใคร
นั่นนะสิเขาก็เลยมีการขอความร่วมมือมา
ค่ะ
พอโพสต์ปุ๊บบอกว่าเออรบกวนนักท่องเที่ยวทุกท่าน
ค่ะ
เวลาจะทิ้งขยะอะไรอย่างเงี้ยรบกวนทิ้งในที่ที่จัดเอาไว้ให้
อืม
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าหากว่าท่านเผลอลืมเอาไว้หรือวางในจุดที่มันไม่เหมาะสมอ่ะ
ค่ะ
น้องลิงเขาจะมาเจอ
อืม
แล้วเขาเอาไปเล่น
เขาซนอยู่แล้วอ่ะ
เออเขาเล่นเขาโซนของเขาอะสุดท้ายมันมันหล่นลงไปในบ่อที่ไปเจอสัตว์ไม่เฉพาะ ‘หมูเด้ง นะ
ค่ะ
ที่เขาแบบว่าไปทานไม่ได้อะไรเงี้ยมันจะอันตราย
ถูกต้อง
เขาก็ฝากขอความร่วมมือมานะฮะส่วนทางสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการวางมาตรการนะเป็นการป้องกันส่วนเนี้ยให้มันแบบว่า ให้มันปลอดภัยมากกว่านี้เขาก็เป็นห่วงความปลอดภัยของสัตว์แต่ละตัวเหมือนกัน
ค่ะ น้องต้องดูแลเพราะว่าตอนนี้นักท่องเที่ยวเยอะจริงๆคุณผู้ชมเพิ่งไปมา
อืม เออ
เยอะจริงๆไม่ใช่ไม่ใช่เฉพาะคนไทย
ใช่
นักท่องเที่ยวต่างชาติฝั่งยุโรปฝั่งจีนเยอะมากพี่ก๊อฟ
ก็เป็นที่ปักหมุดไปแล้วอ่ะของคนที่มาเที่ยวในเมืองไทยเราอ่ะ
ใช่ และอย่างที่บอกนะอันนี้ในฐานะคนชลบุรีนะขอ present หน่อยไม่ได้ไปมองแค่
เออเออ
‘หมูเด้ง เขามีโชว์ช้างว่ายน้ำก็น่ารักมากในตู้กระจกหรือว่าบริเวณรอบๆอะค่ะรวมไปถึงไนท์ซาฟารี
เออ น้องกวางอ่ะน้องกวางอ่ะผมอยากไปเจอน้องกวางน้องกวางที่ชอบไปเดินเล่นหน้าเซเว่นอีเลฟเว่นอ่ะ
ตอนกลางคืน น่ารัก ที่ใส่กระโปรงสั้นๆน่ะเหรอที่ใส่กระโปรงสั้นๆแล้วก็
ชื่ออะไรไม่รู้ลืม ใช่ที่อยู่มหาลัยอะไรเนี่ย
น้องกวาง
กวาง
สัตว์ที่เป็นกวาง
ใช่จ้ะ
อ๋ อ
เขาเป็นอีกหนึ่งดาวดวงเด่นของที่นี่
ค่ะ
เขาชอบไปเดินเล่นแถวหน้าเซเว่นเอออยากไปืเจออยู่
อ ม น่ารักน่ารักไปเที่ยวกัน
นี่ยังไม่รวมน้องเอวานะใช่ไหมเอวาป่ะเชียงใหม่อ่ะ
เอวาอยู่เชียงใหม่ ใช่ ตอนนี้สวนสัตว์บูมมาก
ใช่ใช่
พูดว่าเป็นที่ที่ดีนะคะ เพราะว่าเขามีร้านกาแฟ มีคาเฟ่ มีจุดแบบหลาย ๆ จุดให้ท่องเที่ยว
ที่สำคัญคือมันเป็นพื้นที่ของครอบครัว
ใช่
ไปได้กันทั้งบ้าน
ใช่แล้วค่ะ
เออ